เรื่องย่อ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี หก แม่ยี่สุน หวังแย่งขุนเอกถึงขั้นคิดทำของใส่คำดวง หลังจากที่เรื่องราวความรักระหว่างขุนเอก เจมส์จิรายุ และอีนางคำดวง เบลล่ารานีกำลังเริ่มจะก่อตัวขึ้น ท่ามกลางพายุแห่งปัญหาและคดีความ เจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี หก ก็ได้เพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปอีกขั้น เมื่อตัวละครร้ายอย่างยี่สุนได้รับการสนับสนุนจากผู้เป็นแม่ ให้ทำทุกวิถีทางเพื่อแย่งชิงขุนเอกกลับคืนมา แม้กระทั่งการใช้มนต์ดำเข้าช่วย แม่ยี่สุนวางแผนร้ายหวังแย่งขุนเอกกลับคืนมา เมื่อแม่ของยี่สุนได้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นขึ้นระหว่างขุนเอกและคำดวง ก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก เพราะเธอหวังมาโดยตลอดว่าจะได้ขุนเอกมาเป็นลูกเขย การที่หญิงสาวหน้าตาแปลกๆ อย่างคำดวง จะมาแย่งชิงชายในฝันของลูกสาวไป จึงเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้อย่างสิ้นเชิง เธอจึงเริ่มวางแผนการร้ายเพื่อทำลายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ และทำให้ขุนเอกกลับมาสนใจลูกสาวของเธออีกครั้ง แผนการของแม่ยี่สุนไม่ได้หยุดอยู่แค่การใช้เล่ห์เหลี่ยม หรือคำพูดเพื่อใส่ร้ายคำดวง แต่เธอกลับเลือกที่จะใช้มนต์ดำเข้าช่วย เพื่อทำให้แผนการนี้สำเร็จได้โดยเร็วที่สุด เธอมีความเชื่อเลยเรื่องไสยศาสตร์ และมองว่ามนต์ดำเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนใจคนได้ เธอจึงไปหาหมอไสที่เชื่อถือได้ เพื่อทำของใส่คำดวง หวังให้คำดวงต้องหลงรัก และอยู่ใต้คำสั่งของยี่สุน หรือไม่ก็ต้องเสียสติจนความลับทั้งหมดของเธอถูกเปิดเผยออกมา แผนการชั่วร้ายที่ส่งผลกระทบถึงคำดวงและขุนเอก เมื่อแม่ของยี่สุนทำของใส่คำดวง พลังจากมนต์ดำก็เริ่มส่งผลกระทบถึงตัวคำดวงทำให้เธอมีอาการแปลกๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝันร้ายอย่างต่อเนื่อง หรือมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงโดยไม่มีสาเหตุ อาการเหล่านี้ทำให้ขุนเอกรู้สึกเป็นห่วงอย่างมาก เขาพยายามหาทางรักษาคำดวง โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเป็นผลมาจากมนต์ดำ ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับคำดวงกลายเป็นโอกาสสำคัญของยี่สุนและแม่ของเธอ พวกเขาใช้โอกาสนี้ในการเข้าใกล้ขุนเอกมากขึ้น และพยายามทำให้ขุนเอกเชื่อว่า อาการของคำดวงเป็นเพราะเธอมีบางอย่างไม่บริสุทธิ์ หรือเป็นเพราะเธอแกล้งทำเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่ถึงแม้จะถูกใส่ร้ายอย่างหนัก ขุนเอกก็ยังคงยืนยันที่จะดูแลคำดวงอย่างเต็มที่ ซึ่งยิ่งทำให้ยี่สุนรู้สึกโกรธแค้น และวางแผนที่จะทำสิ่งที่ร้ายแรงกว่าเดิม ในเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง อี พี หก นี้ การเข้ามาร่วมวงของแม่ของยี่สุนทำให้เรื่องราวความวุ่นวายระหว่างขุนเอกและคำดวง ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก การใช้มนต์ดำเพื่อทำร้ายคำดวง จะทำให้เธอต้องเจอกับชะตากรรมที่เลวร้ายหรือไม่ และขุนเอกจะสามารถปกป้องคนที่เขารักจากแผนการชั่วร้ายนี้ได้หรือเปล่า ต้องติดตามชมในตอนต่อไป คุณคิดว่าความสัมพันธ์ของขุนเอกและคำดวง จะสามารถเอาชนะอุปสรรคจากมนต์ดำและแผนการร้ายของยี่สุนได้หรือเปล่า ต้องติดตามชมในตอนต่อไป